หนักเนี่ย
มึงตลกไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงจะขำเรื่องหนาเนี่ยฮะ โอ้ นั่งให้เป็นหลักการหน่อย นี่ เอานี่เอาลุก
ก็มันมีตะปูทิ่มเดอยู่
ตะปูที่โดดเลย แม่เสียดายจากห้องน้ำ
ทำไมอาจารย์ ฮะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
เอ้ามึงก็ไปเข้าเลย
ไอ้พอปวดขี้ไฟเสือกดับคิดดู
ไฟไม่พอจริงนะ
วาสนาตูดไม่ถึงกระทรวงวัดนี้กูอะ
ไฟมาปั่นลงลิเกหมด
เราจะนาดขึ้นให้หน่อยเดี๋ยวลงมันเอง มึงขำอะไรเนี่ย
ผมเป็นโจร ปล้นฆ่า
ผมรักษาศีลธรรม
ผมทำยาขยำ
แต่ฉันชอบทำกันแต่บุญ
ผมชอบข่มขืนผู้หญิง
ฉันไม่ชอบสิ่งเลวทราม
ผมทำบาประยำ
แต่ฉันยังทำกันแต่บุญ
แต่คุณ โอ้ยหน้ามืด กูคงสาร้องโหดยังเป็นโจรมาร้องนิ่มนวลนิ่มนวลทำไมเนี่ย
พรเทพ
มึงพรเทพบ้าพรเทพบออะไรเนี่ย
เลีย
เดี๋ยวกูยำหน้าแม่งเลยเลยก่อน มึงก็เป็นโจรนะกูก็ร้องขึงขังขึงขังมึงทำแต่บุญทำแต่บุญ
ก็บอกสิให้กูดุอ่ะ
มึงก็ร้องดุๆมาเดียว
มันดุไม่ได้หรอกนะมันหวาน ต้องการดุดุใช่ไหมล่ะ ได้เดี๋ยวพรเทพจัดให้
เอาเลยว่าพันเทพ
เฮ้ยฉันใจหยาบระยำ
แต่ฉันก็ทำแต่บุญ
แต่นิ่มเสียงจัง
แต่พี่นะ
ทำอะไรของกู
แกบัตร2 ปีนะ
เอาไปจะร้องก็ร้องไปจะน่าขึ้นให้เขาหน่อย
โอ้ หายมือทำท่าเป็นพญานาคเลย
พอลืมตา แต่ลูกก็อยากมีเมีย มีสาวคนไหนก็เรียกจะพาโนเกียไปเที่ยว พ่อเขาเป็นห่วงเรื่องลูก
ทำไมวะ
พ่อหนูนี่จะเจอ นิดเดียว
แม่งเอ้ย เป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้เรื่องร้องผู้ยงผู้ใหญ่เขาเยอะแยะเป็นเด็กก็ให้มันน่ารักหน่อยเอาให้โตกว่านี้เดี๋ยวพี่พาเที่ยวกะหรี่ลูก
ร้องอย่างนี้ร้องทะลึ่งตึงตังว่ะ
รอแป๊บ ขอบพระคุณ เต่าแม่ไม่มาไง
เอามาแล้วให้ลิโพมาบวชแล้ว
กินให้ตาแจ้ง
มึงรับตั้งกันไปเถอะกูรับลิโพอย่างเดียวเลย ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง เนี่ย
ครับ
เราเป็นลูกน้องของคุณโจรเสือฟ้า
ใช่พี่
คุณโจรเสือฟ้าเนี่ยนะโอ้โหเป็นโจรที่ดุ
เออ
หน้าเกรงขามไปไหนก็ต้องมีคนเกรงกลัวและยิ่งมีลูกน้องอย่างเราด้วย
ใช่พี่
ใครเอ่ยชื่อเราก็ต้องเกรงกลัวหมดในนามของข้าพเจ้าเองมหาโจรธีรปตี
เทเลปตี
ปตี
ชื่อน่ารักจัง
เออ
เบลรับรางวัล
นะครับ
ดูที่เขาให้
ก็คนให้มืดคอมหรือเปล่า ไม่ใช่ไฟมันไม่ส่องไงไม่ได้ว่าพี่เขา
ผมพูดที่สุดได้ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ลิโพ
สาวสาวรับรางวัลด้วย
เออ วางลิโพ
ไปรับรางวัลไม่ต้องห่วงหรอกแหมที่เยอะแยะ
เยอะ ถอยหลังนิดนึงครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยไปทำอะไรมาตาใหญ่เลย ฮะ ฮะ
ฮะ
มึงทำอะไรมา
มีอะไรหรอกพี่
ตาเป็นไร
พวกนี้ตาแจ้ง
โง่
กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้เนี่ย ชื่อคุณโจรอะไรคุณโจรผมได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเจ้าที่แรงเหมือนกันเลย
บอกแล้วอย่าวางไว้ เกะกะชื่ออะไรคุณโจรเทลปตี
ที่ละปตี
ให้มันน่ากลัวหน่อยเกรงขามหน่อย
อ้าวแล้วมึง
ลูกน้องของโจรเสือฟ้าก็ชื่อเทลปตี
เออ
เราน้องของเทลปตี
ชื่อ
สุภาพร
เฮ้ยน่าเกลียดยิ่งกว่ากูอีก
คุณโจรสุภาพร
เอา
อะไร
อะไร
อันนี้เป็นลูกน้องของใคร
โอ๊ย
เป็นโจรต้องชื่อน่ากลัวหน่อย
เออ
ชื่ออะไรน่ากลัวชื่อยังไงอ่ะมึงชื่ออะไร
เนตรนาลี
เดี๋ยวถีบให้ท้องหาย
เนตรนาลีเลย เราสามคนพี่
อ่า
อยู่ในป่านี้เป็น
ชอบผู้หญิงอยู่สองคน
ส่วนทางด้าน
สบาย
เจ้า
สบาย
หลังจากถูกทำร้ายนะครับ
เห็นข้าไม่รอดจะถอดแหวน
เฮ้ย ไม่ต้องถอด
กูโจรนะ
ไม่ใช่เราเข้ามาในเราคนข้างนอกข้างในเราไม่ปล้น
ไอ้นี่ใส่สีเดียวกับพระวันนี้เลย อยู่ใต้มา
โอ้พระไม่มีเพชรด้วย
ใคร ใครเนี่ย เฮ้ยมาล้มในช่องเราได้ไงพี่
โอ้เขาเป็นสัญลักษณ์ของช่องเรานั่นเอง มึงดูช่องเราเนี่ยมีรูปเขาติดอยู่เห็นไหม
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ยแต่ถึงเราจะเป็นโจรยังไงเนี่ยเราก็คงมีศีลธรรมไว้บ้าง
ใช่พี่
มีคนเดือดร้อนมาเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือ
อ้าวถูกต้อง
กูเคยเห็นแบบว่า นกตกลงมาเนี่ยเขาเอามาเป่า กัน
เอาเวลานกลงมาเป่าตูดเฮ้ยคนมันใช้ได้กันอ่ะ
บางทีมันแต่ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยต้องมีคาถา
มีคาถาด้วย
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป่าแถบไหนดี
ลองดู ทำให้เป็นตัวอย่าง เป็นอะไรเนี่ยมึงร้องไห้ทำไมเนี่ยพี่
สงสารนก
มีนกด้วยเหรอ
นก
ทำไมอ่ะ
นกกำลังกกไข่เลย ไม่รู้
กบใครกี่ใบ
นกกล้วยนกกล้วย
นกกล้วย
นกกล้วย
โอ้ยนกกล้วยแสดงว่าไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดี กี่ใบเลี้ยง
นกกล้วย
ใช่ไหม แต่ขอดูนกหน่อย
ดูสินะ น่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารักตรงไหนอ่ะ
ไอ้นกตรงนี้ตรงไหนจะเป็นนกนอก
รู้ได้ไงเป็นนกนอก
ดูดิรังกำลังดกเงาในรังเนี่ย
โอ้ย
อะไร
ถอยไปเดี๋ยวขี้เมา ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยต้องใช้คาถา
ใช้คาถาใช้คาถา
แล้วถ้าเป่าแล้วลมสวนมาทำไงดีคะเนี่ย
มันก็หลบให้ทันสิ
น่าจะหงายเงิบทั้งไง
ลองดิลองดู
เป็นคนเขามีคาถา
เออ
สีสมรกโตเสนกเต โยโส
เป็นไง
โยโกสีสม
เป็นไงพี่
ไม่เป่าแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เก็บคาถาไว้ใช้กับนก
ได้เติมไปรับตังค์ อันนี้ตายจริงปะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องพึ่งคาถากูเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้มันฟื้นก่อนแป๊บนึง
ให้มันเดินคล่องเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับคุณพี่คุณแพรนะครับมีรางวัลให้กับเพลงศรรามนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ ให้ตายไปเฉยๆนะมึง
ไม่ให้ตายสิ
ยังไม่ตายไง ไม่ทรมานนะ
มึงนี่ตายยากรู้เปล่า
ทำไม
ก่อนตายต้องดิ้นทุรนทุราย
ปากไม่ค่อยดีอาจจะร้องเป็นสองไม้ดีกว่านี่เก
ลิเกต้องร้อง
สองไม้เป็นลุกเลย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานเพื่อแผ่นดินที่งดงาม จะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ ในศรัทธา
ไม่เป่าแล้ว ไม่เป่าช่วย เราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย ถ้าน้องยา เราคนนี้ มีคาถา เป่าให้ตื่น
ตื่นเร็ว ตัวลงสักที
เสียงคนร้อง ให้มึงรำคาญ มึงจะได้ตื่น ไม่ได้ร้องให้ช่วยหรอก
เออเออ เออ เออ สวินา
เชิญครับคุณหญิง
รู้สึกตัว
ยังไม่ตายนี่หว่า ไม่เป็นไรมาก ถ้ามึงไม่ได้ร้องเนี่ยนะ เออ เป็นไงบ้างไอ้ลูก
เฮ้ยจิ๊ด เป็นใครเนี่ย
ไอ้หากจะดง ใจร้าย ฝากแม่ ของ ได้ ใจร้าย แม่กู เดี๋ยวกูฆ่ามึง
เฮ้ยบ่นอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้ดม
เราเป็นผู้ช่วยท่านไว้
เราช่วยไว้เรา